ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ เอากล้วยไม้ไปปลูกนะคะ พลขับนะคะ บ้านน้องชายค่ะ ไปไปรถคันหนึ่งแล้วนะคะ ไปรถคันหนึ่งแล้วนะคะ
ไปแล้วบอกเขียงว่า
กล้วยไม้ค่ะ เต็มคันรถ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู รถน้องชายไปก่อน หน้าบ้านน้องชาย มีอ่างปูพญานาคด้วย แล้วก็มีคนสวยด้วย สวัสดีค่ะ ว้า <laughs> คนสวยปิดประตูนะคะ ใบพลูค่ะ บ้านน้องชาย นั่งซาเล้งไปร้อนก็ไปนะคะ
มีมี
พลขับค่ะ เสื้อสีส้มค่ะ พลขับ สต็อปไปก่อนค่ะ ย่านตนาแหล่คุณเพื่อนก็ได้
กิ่งกิ่งก็เดามา
<laughs> นั่งซาเล้ง
ฮะ
กล้วยไม้ไปปลูกไปทุ่งนา
อยู่หน้าก็มีเด้
แต่รวด แล้วเหลียงมันเอาใส่รถมอเตอร์ไซค์ไปอยู่
ทุ่ง มีหมวกบ่
ก็
ไม่ได้เอานั่นมาลืมไปว่าไปหน้าไม่ได้เอาหมวกนั่นมา หมวกที่ปิดไว้แต่อันตานะเพื่อน นึกว่าเพื่อนสิพาไปแต่เมืองเอาชุดมาแต่ไปเมือง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ไปเมืองบอกไปเที่ยว
ทุ่งนาค่ะ เขียวชอุ่มชุ่มชื้น เขียวชอุ่ม งามมากเลย ท้องฟ้าสวยบรรยากาศดี
ตัดไว้
เออ
หน้า
ตาย
หน้าแปนได้ไอ้ดุนแปนยังไงลุงมือแล้วไปตัดหญ้าให้
หน้าก็
มันก็เลยแปน อุ้ยงาม
สร้างมาตัด
บรรยากาศอืม
ตัด ของเขาก็ยัง ตัดแล้วมันก็เสีย
มีอยู่ไห่หนึ่งมันบ่งาม เฮาว่าหน้าตมมันบ่ขึ้น
ก็ไปดับเราบอก
ดูดูถนนเด้อ อืมดูถนนค่ะทางไปนาค่ะ ทางเขานารัศมีแห่งสิค่ะคนเดียวโอ้ว้าว้าอีแม่อีพอเบิ่งถนนเด้อค่ะ อันท่านผู้ใดได้เห็นกะ ขอความกรุณามาเฮ็ดให้ในเด้อค่ะเด้อท่านผู้มีอำนาจวาสนา แม่นบ่เพื่อน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อันนี้แห่งคักถ้าพลาดเลยลงเหมือง
นี่ของของของพัฒนานะ
อืม
นี่ทำคุกไปอยู่น้ำ
อืมเบิ่งถนนเนี่ยพี่น้องเอ้ย ถนนถนนถนน ถนนถ้าพลาดก็ลงบ่อน้ำ อ้าย บ่อน้ำ น้ำห้วย ดูกันให้ตาแฉะไปเลย ท้องไร่ท้องนา
เอ็ดยูคามันออกมาแล้วเกิดมันอยู่เพื่อน
บ่รู้แหล้วเนาะอันหน้าเขาก็สิแบบนี้แหละเพราะว่าอัน
มันบ่ มันบ่มีคนเก็บ
ว่าหน้าตมหนนะ มันก็เลยมีเหี่ยวมีอย่างหลาย ลูกทึนที่จริงนี่ให้นี่ขนาดดำมันสิได้อันอันมงที่เขาน่ะว่าหน้าตมหนนะ ลุงเมอว่าฝนมันส่งโพดมันก็เลยบ่บ่ออกเข่าหัน
เออคือกัน
บ่แล้วหญ้าอีก
มันเลยเห็ดเนี้ย
อืมก็เลยว่าปีหน้าหันสีดำเอาอู้ยดอกตะแบกบานแล้วร่วงสีม่วง วาย เราก็บ่ได้หว่านปุ๋ยได้นี่หว่านกระตงกระเตงเห็นบ่ มองได้ถ้าหว่านปุ๋ยมันสีเขียว เออเลย เดี๋ยวสต็อปไปก่อน
บ่เห็น
ลงเบิ่งทางก่อน
บ่ให้เห็นเห็ดปวกแล้วเราจอดเก็บเห็ดปวก
ออกบ่
มันเกิดเห็ดปวก
นี่แหละอันที่ว่าคอศอกเขาล้มนี่แหละขี่ค่อยๆเลี้ยวแอะล้มแปะ สวนน้องชายค่ะ สิ สิขุดตะไคร้เมื่อ เมื่อปลูกป่าสร้างเพิ่นอยากได้ตะไคร้ค่ะมาปลูกจัดการป่าสร้างก่อน
เออ เอ๊ะคิด
ต้องเอาหินคุกเนาะมาใส่เนาะไอ้ดงเนาะ
โอ้เงาเดียวไปปานไหนแล้ว
เอาหินคุกเนาะมาใส่มันจากสบจุเจี๊ยจุเจี๊ย
เออ
เอาเบ็ด
รางรถไฟมันเห็ดก่อนแหละมันจะได้ เห็ดที่หลังเขา
เอาเบ็ดเอา
สวนน้องชายค่ะวันนี้มาชมสวนเออบักกะทินนี่ อัน
ข้าวมันจะออกมา จะออกแซงเออ
ออกดอกแล้วบ่ ออกแซงแล้วบ่ได้ยินมะขามว่า
ออกแซงหลายต้นอยู่ได้สามต้น
มะขาม
ออกแซง มันจะออก
มันก็ใส่บ่ใส่ไม่น้ำสีน้ำเงินนะบ่
กล้วยไม้ของน้องชาย
อืม
เออสองอัน
โหมันเอาไปหมดบ่เอาไว้นี่ของเฮานี่แหละอยู่นี่แหละ
นึกว่าของเฮา บ่ของเฮาเนี่ยมันเอาไป อ้ำ ใส่มัน
ใช่เด้ตัวนี้
เห็นมาอยู่นี่
เออ มันมีอยู่สองอัน
อ่ะ
มะละกอ
เดี๋ยวมันขึ้นออกดอกงาม
นี่คือต้นอะไร บากหง
มันจะเป็นหมากอะไรได้ ลูกน้ำมันเป็นหมากอะไรได้มันสิหนี
ต้นเพียงอีเพื่อนอันนี้
ฮะ
นี่ นี่
อันเขาเอิ้นอย่างวะ
บัวโขดเบาะ
จักเอาคนก็เอิ้นอันกุมารคือจัง
นางแท่น
เออ
เออกุมารนางแท่น
อันนี้แหละ เธออยากได้บ่
บ่ถาม <coughs> ถามซื่อๆ
อยากได้ก็เอามาปลูกก็อยู่เฮือนค่ะมีอยู่
บ่
มันกันผีนำได้
บ่ ถ้าบ่มีเฮ็ดหัวหาสันสิบ่ปลูกหยังเป็นเด็ดขาดเพราะสันปลูกแล้วสันก็เจ็บใจเพราะเป็ดไก่
อันนี้มันก็กินแล้ววะตัวนี้
มันสะ อืม
ก็เลยซื้อ
ปลูกปุ๊บกระสะปั๊บเราได้เพื่อน
ก็เลยเสียเอาไปปลูกนะ
กะเพราแดง
เออบุกทานมามาค่ะ
อืมงามนะคะ หากว่าเอามานี่บอกมันเอามามือวางบ่จากมือนี่บอกงามนะ
ปลูกดูทางมันต่ำเออเออ พี่ได้ดูทางต่ำอืมดูทางต่ำล่ะ
แขกดำนะหัน เออ
ปลูก
ส่งสายหามตลาดไทยบอก
ปลูกมันบ่มีไก่เคียมันก็ดูทาง
ไก่ส่งตลาดไทย
ไก่พูด
จ้างกับเจ้าคุดน่ะหลุมละยี่สิบบาทแล้วก็มะละกออีก ต้นละยี่สิบบาท
ส่งตลาดไทยกล้วยไม้เนี่ย
พอปลูกเสร็จกระสะเลย
อืม
ไก่หัน
สันบะจ้า
ใครอยากได้มีออเดอร์มีทุกพันทุกสาย
เหรอคะ
อืม
รวยๆนะคะคุณน้องชาย
กล้วยไม้นะ ขึ้นไหมวิ กล้วยไม้ค่ะมีทุกสี
อืม
มีทุกสี
งาม
มีเป็นสีสะเกต ยกเว้นศรีสะเกษ
มีฮอตสีสะเกต
เอาลวดลงมาหน่อยแจ๊
เก็บลงมาลวดเล็ก
ดอกบานไม่รู้โรย มีรอยเด็ดเนี่ยใครเด็ดไปทำอะไรบานไม่รู้โรย
ลูกมะขามที่ละ
มะขามเปรี้ยวพันอะไรนะ มะขามยักษ์
พันยักษ์พัน
กินเป็นแห่งดก ลานคนละตัดกิ่ง
บักน้อย
เบาะ
หย่อนลงมาหย่อนลงมา
เก็บหมัก
ใส่วรส
ตรงนี้นะ
สวรสเด้มันนี้
นะ อันนี้นะ ทำไง
แล้วจะมีอีกน้อยนะคะเอามาเดินไฟค่ะเอาเฮ็ดอันนี้แหละเมื่อพัดนี่
อืม
เฮ็ดอันนี้แหละเขาบอกว่าเฮ็ด ยาวมะพร้าว
อะไรนะจะเอามะพร้าวหรือเฮ็ดบานคำ
จักแหลบ่ฮู้เด็กน้อยอันมาเฮ็ดพวกเฮ็ดเดินไฟให้อะ
จำอะไร
อันนี้เขาเอิ้น
เขาเขาเอาเมื่อพัด
อะไรนะ ทาริสีดวง
<laughs>
เออใช่จริง
เออ เออแม่
ทาริสีดวงเอามึงมาเตะเห็ดปีสัง
ต้นหยังนะ
อันต้นอะไรนะขันทศกรหรืออะไรเนี่ยเออเอาไว้ทาริสีดวงทุบๆแล้วก็ทา
อันนี้นะ เอาเหรอ
ถ้าคนถ้าคนหายก็หาย
ว่าแม่นเขาต้มกินบ่
ไม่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 เขาทุบๆแล้วก็ทา
ถ้าคนหายก็หายถ้าคนไม่หายก็ไม่หายเหรอ
ถ้าไม่หายก็ไม่หายถ้าไม่หายก็หายไปจากโลกนี้ไปเลย
หายไปเลยหายไปเลย หายไปเลย
อืมเอาเขาบอกว่าเห็ดจามมะพร้าวพี่น้อง เตะนี่อีเพื่อน
น้อง
พี่น้อง อาจารย์โดยจะโดยบอสิบาย ซูมหน้าเลยคนหล่อ <laughs> ลูกเลี้ยงฉันเนี่ย พี่น้อง เก็บอย่างเพื่อน สวรสเบาะ
น้อยนะ
เดี๋ยวฉันจะไปอันนั้นตะไคร้ขุดเอาตะไคร้เธอเธอชี้พิกัดให้ฉันด้วยนะ
นี่เสียมนี่ก้นนี่บ่ต้องจกนี่เสียมนี่
ก้นเอาตะไคร้บ่เอาเป็นกอเลยบ่สุกบ่ฮะ
โอ้เสียม
ไหนดูซิแบมือหน่อยซิจะถ่ายร้อยหนาเนี่ยคนสวยนี่น้อยหนาหรือบักเขียบบ้านเราสุกบ่
ยัง
ยังไม่สุกมึงแน่อันนี้ดำบ่เพื่อนมึงแซมบ่
อันนี้เดี๋ยวบ่
เออ
นี่ก็ว่านแล้ว
<coughs> เนี่ยเนี่ยมันกองงะกองง้างนี่ดะแซม
เลย เบาะ เบาะเบาะเอามันเอาต้นอื่นไปดำคนอื่น
เอ้าเขาใส่พี่สังอันนี้ใส่ใส่พี่สัง
ทางหากเขาใส่กบ
ใส่กบมันติดไหม รอบกบมันติดไหมมันไม่มีนี่ถ้ามีมันก็เต้นโด่งๆ <laughs> มันหัวเราะถ้ามีมันเต้นโด่งๆ <laughs> มันนะ ไปถ่ายหน้าอันกูแน่เพิ่นว่าอีเพื่อนนะกูงามงามเพิ่นว่า น้อยหนาหรือบักเขียบใช่ไหมเธอโบมใช่ไหม
บางน้อย
บักเขียบใช่ไหมเธอโบมใช่ไหม
เออเออ
ตามันตีเลยใช่ไหม มีเยอะขอสองหน่วยเดี๋ยวจะไปบ่มบ่มกี่วันถึงจะได้กิน
เอาบ่มแล้วก็บีบเที่ยวบีบเบิ่งแล้ววะมันสุกก็กิน สิโง่
เดี๋ยวอันเดี๋ยวมืออันห่อข้าวเด้อตัดใบตองเด้อเฮ็ดข้าวต้มเพื่อน
อยู่เฮือนบ่มีอยู่เออเฮ็ดก็เฮ็ด
มะพร้าวก็มี อืมไว้ไปไปวัดไปว่า
เฮ็ดห่อน้อยๆเนาะพอดีงาม
เออบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อได้ข้าวต้มพงข้าวต้มพัดก็อยากเฮ็ดนะ
บ่
อืมเอาอ้อยก็ตัดทิ้งเหรอเธอ มันเยอะเหรอเธอถึงตัดทิ้งแต่ฉันไม่มีที่ปลูก
แต่ น้องข่อยไปเผาข่อยก็ตัดข่อยว่าสิเอาไปกินนะพอดีหลานเอา หลานเอา
อืม
เอาล่อไปสิได้แล้วว่าสิเจ้ามาว่า
อันนี้เขาเอิ้นอย่างนะเอื้องนากินได้ได้เพื่อนได้กินกับแก้วกับหยังนี่อันนี้มันนี่นี่นี่ นี่ เอื้องนานี่ เธอเอามาปลูกหรือมันขึ้นเอง
มันขึ้นเองแล้วก็ปลูกเลี้ยงหรอวะ
อืมมันมันเป็นยาได้กินได้กินกับแจ่วกับจุลวกจิ้มกินดิบๆก็ได้ อันนี้เอิ้นต้นพี่สังที่เฮากินนี่ นี่เนี่ยยอดมันเปรี้ยวๆนี่
เดี๋ยวมันกันนั่นแหละ
เขาเรียกยอดอะไร
ผักดอกไม้
ผักดอกไม้เหรอ
ไม่มาทักทักมัดเรียงมัน
นี่เลย
ฉัน
ยอดมะกอกเดี๋ยวนะ
มะกอก
จะถ่ายเขาเบิ่ง
ยอดมะกอกอันชันเดี๋ยวฉันจะเก็บเก็บไปให้คุณป้าฉัน เอาไปทาหัวมันจะ มันจะทันไหมเพราะผมมันร่วงเยอะแล้ว <laughs> มันจะทันไหมเพราะผมร่วงเยอะแล้ว <laughs> ยอดมะกอก มะกอกนา อันนี้ต้นกวนอิม ต้นกวนอิม กวนอิมเหลือง ต้องใส่ปุ๋ยสิบห้าสิบห้า มันถึงจะนั่นนี่น้องชาย จะเอาจะเอากล้วยไม้แขวน
มีอยู่ดิ
อืม
กล้วยไม้กล้วยไม้ ตระกูลหวายเดี๋ยวนี้งาม
อืม
แกะออกไหมนะ
สองเสียงเนาะ
เออแกะมาเส้นเดียวนะ
อืม
เอาขามฝั่งบ่
โอ้ยมันสิเกี่ยวกันที่หยังนี่
มันสิเกี่ยวกันปานมันรู้เรื่องมันสิเกี่ยวกันยัง
ผู้ยกกันยกผู้ดึงก็ดึงอยู่เว้ย มันตกลงเป็นหน่วยใหญ่ค่ะ
เดี๋ยวหนูสิขอกินเจ้าจากลูก
แซ่บ
อืมกินซื่อๆนี่
มันหอม มันหอมเนี่ย
อืม
หอมพันนี้ไทยนุงนี่หอม
กินเนื้อก็ไม่ได้ใส่อย่างเนี้ย มันมันเปรี้ยวหวานเนาะ
พันนี้
มันเป็นในคน
แซ่บ
อืมพันแต่ถ้าสีเหลืองนะ
ปลูกมันเลยอร่อย อีเพื่อน
มันจะเปรี้ยวจี๊ดอันนี้มันหอมหวาน
เป็น
เออ
อีเพื่อนเป็นเพราะฉันนี่แหละปลูกมันเลยหอม
เออคนปลูกนี่แหละมันกินอร่อย
เลยหวานเออ
แซ่บ
<coughs> โอ้ย
คันพาพาเอื้อยน้ำนวลอีกเด้อ
อืม
มันเลยแซ่บ
มีมีดบบุ
มี
มันเป็นคน
บ่
มีบ่
ลูกหนูนะ น้องเมยน่ะผ่าแล้วควักควักควักใส่น้ำปลาร้าใส่พริกป่นอืมแล้วสดกิน
ใส่ เกลือนิดเดียวก็พอละ
โอ้ยลูก
ไม่ต้องใส่ก็ได้
ลูกคัก ลูกแม่คักใส่น้ำปลาร้าเหยาะพริกป่นใส่ข้าวคั่วแม่ โคเลงโคเลงโคเลงโคเลโคเลโคเล <laughs> แล้วก็สด
คือพวกสะเดาออกดอกแล้วมันรุ่นนี้รัศมีเนี่ย
ออกระเบาะ
นั่นเด็ก
สะเดานะ
ตอน สะเดาว่าตอน
เพิ่งเพิ่งจะเสียบไม่ใช่เหรอ
เออเนี่ยดอกมันเห็นบ่นั่น
เออ นั่นมันจะเสียบกันเหรอ
ลงลุงเขาลง
มือนั่นไปคออัน งวงช้าง
สะเดาหน้าเฮานี่
แบบเป็นวีเป็นวีโอมันออกเลยนี่
เอาโมเมนมันออกดอกบ่แล้วมันงานเก็บไปกินกระป่นเฮามาเลย
เอาเอานวดใส่ขันมาด้วยนะ
อันงวงช้างน่ะ ได้มาจากพี่บางสีนะมาเสียบปุ๊บไก่ไก่ซะบังโมโห บ่อยู่จักไปใส่มือนะหักมาฮอดไก่ซักห่วงช้างกระเด็นออกกระดอนออกใส่ใส่กระจาดนี่นะ โมโห อยากฮอดต้มฮอดไก่พุ่นนะ อืม
ไก่มันเข่าไปสะมันนี่พันบมาสะ
มึงบ่ใส่ถุงมือ
บอกให้ เธอสิต้มยอดมะขาม
ม้วนไปม้วนมาเดี๋ยวมึงถุงมือ
บอกมามาดิ
<laughs>
บ่ถุงมือผ่าใส่
หมดแล้วนะ
คอยบอกให้เอิ้นมันเข่าอยู่ยอดบักขามอ่อนเพื่อนข่อยมี เปรี้ยวนะข้างต้นบักยมหันให้เอิ้นไก่เข้ามา <laughs> ถ่ายคลิปอยู่ด้วยนี่ <laughs> ให้เอิ้นไก่เข้ามาแล้วปิดประตู
เออไป
มันอยากสะนะ
เออจัดเลยเด้ออีเพื่อนยอดมะขามอ่อน
อืม
ตูนคุณน่ะ
เต็มบ้านเลยนะ
ยอดบักขามอ่อนอยู่หน้าบ้านนะนะเยอะนะ
มากระตุกลง
มันเข้ากันเข้ากันนะแล้วก็ใส่โออิชิด้วยนะเพื่อนโอ
โน่นรัศมีดูกระทบนกอ่ะ
เออ
อิชิมึงหมดยัง
ยังเป็นต้นเลย
อืม
นั่นดูที่เธอหนู
ต้นอย่างใหญ่เลยเธอไปถ่ายรูปเอามันดิ
ก็โดนเจ้าเห็นโออิชิยัง
เห็น
ต้นใหญ่นะ
มันมีใบไหม อันนี้คือมะเขียบ เหมือนมันจะสุกมันก็ไม่สุกนะพี่น้อง <coughs> บายบายหน่อย คนป่วยบายบายหน่อย ถ่ายคลิปนอนสบายเลย จะไปถ่ายโออิชิพี่น้อง ต้นโออิชิอยู่ที่ไหน นะคะน้องชายอันนี้ต้นสมอพี่น้องต้นสมอ เดี๋ยวเขาได้กินมักมี่ แล้วมีอันนี้ด้วยนะ อยู่ไหนวะโออิชิเขา ปลูกตรงไหน อันนี้ต้นกระท่อม เอ้าโออิชิมันอยู่ตรงนี้มันไปไหน นี่ไงใช่ไหม เออนี่ไงโออิชิ นี่ไงต้นโออิชิ <laughs> ต้นบักใหญ่ โออิชิ ต้นใหญ่แล้ว ต้นกัญชา ยอดนั่นพี่น้องอะไร โออิชิ อะโวคาโด อยู่ตรงไหนอะโวคาโด เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง นาน้องชาย อยู่ไหนอะโวคาโด ฟันออกเหรอ นี่น้อยหนา จะมาเบิ่งนะแม่เอ้ย เออโดน เออโดน
เห็นอยู่
ต้นใหญ่ได้หนูหาบ่เห็นหนูกระแน่บังแต่เพื่อนตอนตอนที่ไปเอามาหาต้นน้อยๆมันนี่สูงสูงแหม
เอามันตอนแล้วจะมีมาให้เขาปลูกต้นน้อยๆอย่างเงี้ย
ตอนเอามาหาน้อยน้อย
โอ้เห็นอยู่
เอามาเอามาจาก บ้าน
มาตูมแขก
จ้า
เหรอ
เขาเอิ้นมาตุมแขกหรือว่าสะเดาสะเดาอินเดีย
เอาใบอีหยังวะไปกำแพงเขาพากินไหม
มันจะเปรี้ยวๆ แซ่บกินกับลาบกับก้อยกินกับแกงอันแกงใต้นะเดี๋ยวหนูสิไปเอามีดมาฟันเอาเมื่อเสียบ
อีหยังวะ
ปลูกอยู่บ้าน หนูก็อยากได้อยู่
เด็ดเด็ดยอดมันไปกินกับอันนี้กบเฮามันแหละ
อืมแจ่วกบบ่ปนกบบ่
เออ
เดี๋ยวสิไปขอวิวิมันมาดฟัน มีดไอ้ดุนเอามาหรือเปล่า
คือตอนกิ่งมัน
เอาไปปลูกเอาไปเสียบไว้กระปุก
นั่นไงกิ่งนี่ก็เอาไปติละ
อืม
เอาไปโลด
กินเนาะกินน้อยมันนั้นต้องกินไง
โอ้ยเด็กน้อยฟันถิ่ม
ของอันนั้นของพอเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นก็บ่ให้เพิ่นแพง พี่น้องหนูค่ะ วิมลมาศบอกให้มาเอาพี่
โอ้ยพี่น้องเธอขี้เหนียวเนาะ
เอออันดอกพุดก็บ่ให้
ดอกพุดก็บ่ให้อยู่บ้าน
เออ มึงฟันมาให้กูแน่ไอ้เพื่อน ดอกพุดค่ะ
ไว้ในเงินล้านก็เอา
อยากปลูกบัดเวลาเขาไปวัดไปว่าดอกพุดสีขาวไปแต่งคันหาคันหยังหนนะ
ครับเก็บออกไปแล้วครับผม
ก็สิได้จบคลิป เพียงเท่านี้พี่น้องมานามานาน้องชาย ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องรัศมีฟรีสไตล์สวัสดีนะคะ ขอให้รวยให้รวยนะคะ